สวัสดีครับผม ก็ขอสวัสดีกับบรรยากาศในช่วงเย็นครับผม ในช่วงยามแลงเนาะครับผมเอาง่ายๆเนาะผมเนาะ Niyam ก็จะให้อาหารหนูตามปกติประมาณอยู่ที่ห้าโมงหรือห้าโมงกว่าๆครับผม ก็จะไล่ให้อาหารมา ก็จะพา ทุกท่านมาเบิ่งกับฟาร์มหนู ขุนฟาร์มหนูขุนชุดใหญ่ครับผม ว่าในจำนวนตัวเนี้ยในบ่อแต่ละบ่อมันมีจำนวนเท่าไหร่ ในฟาร์มหนูขุนนี้มันก็เป็นหนูจำนวนที่ว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ เพื่อออกจำหน่าย และก็อีกอย่างหนึ่งเป็นหนูเนื้อ ไปจดจานน้ำกันดีกว่าผมว่ามันสีโตใหญ่ขนาดไหน ไปผมมาเบิ่งกันครับผม ฟาร์มหนูขุนของ Niyam ก็เป็นสองบ่อครับผมที่ก่อขึ้นมาฮะ ส่วนที่มองเห็นนี่คือเป็นระบบให้น้ำครับผม เป็นระบบให้น้ำใส่ถังกระลอนครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังให้อาหารหนูครับผมหอดบอ ชุดง่ายครับผม ในแต่ละชุดแต่ละชุดที่มองเห็นอยู่ครับผมนี่ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็เป็นหนูเนื้อได้ครับผมณตอนนี้ผมน่าจะเหลืออยู่ประมาณที่เกือบจะยี่สิบกว่าตัวครับผม ก็จะพาพี่พาน้องทุกคนครับผมที่สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูพุกอีกวิถีอาชีพหนึ่งครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็พูดคุยสอบถามกับ Niyam Khnthiban ได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซอินทางเฟซครับผมแล้วก็ทางเพจในชื่อ Niyam Khnthiban ครับผม ก็เป็นอะไรง่ายๆครับผมอีกหนึ่งอาชีพ เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับผมตัวนี้กำลังนอนครับผม ไม่สนใจเลยครับ ในแต่ละตัวจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณอยู่ที่แปดขีด หรือหนึ่งกิโลกว่าฮะ จะเป็นทั้งหนูเนื้อได้ ในกิโลละ สองร้อยห้าสิบบาท จนถึงสองร้อยครับผม แล้วก็สามารถเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับผมในการจัดส่งให้ลูกค้า ในแต่ละพื้นที่ที่สนใจครับผม ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับแนวทาง อีกอาชีพหนึ่งครับผม ก็พูดคุยสอบถามกันได้ครับผม เพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง Niyam ก็ขายให้กับหลายๆคนในพื้นที่ ได้วันละสามตัวบ้าง สี่ตัวบ้าง ห้าร้อยหกร้อยในแต่ละวัน ก็ถือว่าโอเคฮะสำหรับชีวิตบ้านๆของเราครับผม บางครั้งถ้าผมลงในเพจผมหรือเฟซ สำหรับกลุ่มผมที่มีคนเลี้ยงหนูทั่วประเทศ เขาก็มาซื้อชุดใหญ่ไปก็มีครับผม ชุดใหญ่นี้ก็หมายถึงว่า ซื้อในจำนวนที่ยี่สิบตัวสามสิบตัวห้าสิบตัว ในแต่ละไซส์ ที่เขาสนใจครับผม ก็เงินเป็นหมื่นครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียวฮะ ที่มองเห็นนะตอนนี้ในฟาร์มชุดนี้ครับผมเป็นฟาร์มชุดหนูขุนชุดใหญ่ครับผม จะเป็นตัวผู้ทั้งหมดครับผม นี่คือระบบให้น้ำของผมฮะ เป็นหัวสปริงครับผม หัวสปริงให้น้ำระบบของหมูอุดอุด แต่ว่า นำมาใช้กับหนูครับผมมันเหมือนกันฮะ แค่ว่ามันตัวเล็กกว่ากันครับผม ก็ระบบเดียวกันครับผมพวกนี้เป็นหัวน้ำเดียวกันฮะ เวลาที่เขาหยดดื่มน้ำปุ๊บมันจะเป็นหยดน้ำออกมาอย่างเงี้ย ทั้งสองตัวครับผม หัวอาหารที่ผมให้ก็เป็นหัวอาหารที่มีโปรตีนที่สิบแปดครับผมเป็นอะไรที่ง่าย เราจะใช้หัวอาหารนั้น อยู่ที่โปรตีนที่สูงก็ได้ครับผมอยู่ที่ต้นทุนของเราครับผม เพราะว่าวันหนึ่ง ผมให้เขา ในรุ่นระยะถังแบบเนี้ย ในแต่ละวันครับผม กระสอบหนึ่งมียี่สิบห้ากิโล ก็จะได้ประมาณที่สี่วันครับผม เดี๋ยวอันไปปลุกตัวนี้ก็ครับผม เมืองนอนเอเรอยู่ครับผมปลุกให้มากินเฮียน้ำมูกัน นอนครับนอนแน่ครับผมเห็น โทษละเพื่อนนะ วันหนึ่งวันหนึ่งขายได้วันละสี่ตัวห้าตัวก็โอเคครับผม เพราะว่ามันก็เป็นชีวิตบ้านๆของผมเนาะ สี่ร้อยห้าร้อยบ้างหกร้อยบ้าง บางทีก็มีคนสนใจต้องการจะ นำไปเลี้ยงต่อ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนูระยะหนึ่งเดือนกว่าๆสองเดือนกว่าๆสามเดือนกว่าๆหรือรุ่นใหญ่ ก็เป็นเงินจำนวนที่ว่าถือว่าสูงพอสมควรฮะ ก็ได้เรื่อยๆครับผม ขอบคุณนะครับผมทุกความติดตาม อ่ามื้อนี้นิยามอาจสิเว้าเสียงบ่ค่อยชัดปานใดเนาะผมเนาะเพราะว่าก็เสียงแหบครับผม ถูกฝนถูกหยังแน่ครับผม แต่ละตัวแต่ละตัวกำลังไซส์สวยครับผม สำหรับคลิปนี้หากคิดว่ามีสาระ หรือ จะเป็นแนวทางให้กับหลายๆคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง ซับตะไคร้ให้กับ Niyam Khnthiban นะผมขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม